ครับสำหรับการทดลองนี้ก็จะเป็นการทดลองสวิตช์นะครับ ที่ตัวบอร์ด Arduino ขาดิจิตอลสองครับ จะมี Label พี ดี สอง อยู่ จะสังเกตว่า Label พี ดี สอง นี้จะถูกต่อเข้ากับขาของ อาร์ หนึ่งร้อย โอห์ม แล้วต่อไปยังสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ เพื่อทำการอ่านค่าจากสวิตช์ เอส หนึ่ง เข้าที่พอร์ตดิจิตอลสอง นี้ แล้วที่ขาดิจิตอลสิบสาม ของตัวบอร์ด Arduino จะมี Label พี บี ห้า อยู่ ตัว Label พี บี ห้า จะถูกต่อไปยังที่ อาร์ ห้าร้อยหกสิบ โอห์ม แล้วก็ต่อไปยังไดโอด เพื่อขับ แอล อี ดี นะครับ เพื่อเป็นการบอกสถานะของสวิตช์ว่าถูกกดหรือถูกปล่อยอยู่ครับครับสำหรับ source code ของโปรแกรมกดปุ่มนะครับ เราก็จะทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ไปที่เมนูไฟล์นะครับ เลือกมาที่ Example แล้วก็เลือก Digital Digital นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Button ครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างของโปรแกรม Source Code ที่ชื่อว่า Button ขึ้นมา ในตัวโปรแกรมนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีตัวแปรอยู่ สอง ตัวคือ ตัวแปรที่ชื่อ button pin เท่ากับ สอง ตัวแปรนี้จะหมายถึงขาสัญญาณดิจิตอลสอง แล้วก็ตัวแปรที่ชื่อ แอล อี ดี pin เท่ากับ สิบสาม ตัวแปรนี้จะหมายถึงขาสัญญาณดิจิตอลที่ สิบสาม นะครับ แล้วก็จะมีตัวแปร button state เท่ากับ ศูนย์ ตัวนี้จะเป็นตัวสำหรับเก็บ state ของการกดสวิตช์ มาในฟังก์ชันของ Setup นะครับ ก็จะมีการเรียกใช้งานฟังก์ชัน pin mode เพื่อทำการเซตทิศทางของขาสัญญาณ โดยเราจะกำหนดให้ขา แอล อี ดี pin หรือขาสัญญาณดิจิตอลที่ สิบสาม เป็น output แล้วก็ขา button pin หรือขาสัญญาณดิจิตอลที่ สอง เป็น input นะครับ ส่วนในฟังก์ชัน loop แล้วก็จะมีการอ่านค่าจากขา button pin หรือขาดิจิตอลสอง ด้วยฟังก์ชัน digital write มาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า button state หลังจากนั้นเราจะทำการเช็คค่าในตัวแปร button state ว่ามีค่าเป็น high หรือไม่ ถ้าเกิดมีค่าเป็น high แล้วก็จะทำการเรียกใช้งานฟังก์ชัน digital write เพื่อเซตขา แอล อี ดี pin ให้มีสถานะเป็น High หรือเป็น Logic หนึ่ง ถ้าเกิดไม่ใช่ แล้วก็จะทำการเรียกฟังก์ชัน Digital Write เพื่อเซตขา แอล อี ดี pin ให้เป็นสถานะ Low หรือเป็นสถานะ ศูนย์ หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะย้อนกลับไปอ่านค่าจากขาสัญญาณดิจิตอลสอง ใหม่ อย่างนี้วนไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุดนะครับ